สามารถไปทำเป็นแก้วได้นะครับทุกคน นะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ผม Chai อารมณ์ดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางเข้ามาในป่าอีกครั้งนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเต็มไปด้วยเสียงนกเสียงน้ำ มากมายเลยนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมสำรวจป่าในวันนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมไปกันเลยเนาะ ไปกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะเริ่มจะมืดแล้วนะทุกคนนะ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ย เดินทางมาเรื่อยๆเลยนะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะ มืดลงนะทุกคนนะ อันนี้เนี่ยเราเนี่ยสามารถไปทำเป็นแก้วได้นะครับทุกคน นะ ไปทำเป็นแก้วนะครับผมแก้วกาแฟก็ได้นะทุกคนนะ นี่เลยเขาเรียกว่าเห็ดน้ำตาลนะทุกคนนะ สามารถกินได้ในช่วงอ่อนๆนะทุกคนตอนนี้มันแก่แล้วกินไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป ตัดเป็นแก้วน้ำนะทุกคนนะโอเค ทุกคนบอกเป็นน้ำ นะทุกคน น้ำเยอะมากทุกคนดูเลย นะ สามารถแบบ ล้างหน้าก็ได้นะทุกคน ดูดิ ดูดิน้ำเยอะมาก ดูดิน้ำเยอะทุกคน ทุกคน ตอนนี้เนี่ยฝนตกปรอยๆนะทุกคน นะ แต่ว่ามันเหมือนผมได้ยินเสียงใครเดินมาฝั่งนู้นไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะ ลองไปดูใกล้ๆนะทุกคนนะ เพราะว่าในป่าแห่งนี้เนี่ย มันมีสิ่งลี้ลับมากมายเลยนะทุกคน ที่เราเนี่ยยังไม่รู้นะครับทุกคน มันเหมือนมีคนเดินมาอยู่แถวนู้นนะทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นใครทุกคน เสียงมันคล้ายๆกับเสียงเด็กนะทุกคน ก็ระหว่างที่ผมเนี่ยลงไปกินน้ำตรงห้วยนะเสร็จนะทุกคน ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมันมีคนเดินมาฝั่งนู้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นใครกันแน่ทุกคน ทุกคนเห็นเหมือนผมหรือเปล่า ผมมองไกลๆผมมองไม่ชัดเลยนะทุกคน เหมือนจะเป็นเด็กนะทุกคน นี่มัน ไอ้มอสหรือเปล่าทุกคน ไอ้มอส มึงเหรอ
ใช่ครับ
พี่เอง
ฮะ
เอาทุกคน ผมก็นึกว่าใครไอ้มอสนี่เองทุกคน
ใช่
เอามอสโอ้โหมาเงียบๆมากี่คนเนี่ย
อ้าว พี่ชายเป้า
ใช่ใช่ มึงนี่บอกหลายรอบแล้วอย่าเข้าป่าคนเดียว
มาตั้งแคมป์
มาตั้งแคมป์
ใช่
โอ้โห แล้วมาก็ไม่ชวนด้วยนะ
เอาแล้วพี่มาทำอะไรอ่ะ
พี่ก็มาตั้งแคมป์เหมือนกันไปเราไปหาที่พักกันทุกคนฝนตกปล่อยๆนะทุกคนนะวันนี้
อ้าว
บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะได้เจอกับน้องมอสพอดีเลยทุกคน โอ้ย
แล้วพี่มากับใคร
มาคนเดียวเหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
แล้วพี่เจอที่ตั้งแคมป์ดีๆยัง
เจอแล้วข้างบนนั่นแหละเดี๋ยวเราไปนั่งข้างบนกัน
อ่ะ
ไปด้วยกันป่ะ
ไปงั้นถ้างั้นก็พอดีเลย แล้วผมก็มาตั้งแคมป์กัน
ฝนตกปล่อยๆนะมอสนะวันนี้
ใช่เลย
บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะทุกคนนะ
ใช่
แต่เจอกับน้องมอสพอดีเลยนะทุกคน ไปมอสเดี๋ยวไปตั้งแคมป์กันนะ ให้ดูทุกคนให้ดูบรรยากาศเพราะว่าฝนตกนะทุกคนนะ
ที่เรามาเจอกัน
ฝนตกเยอะมากวันนี้ โหเสียงอะไรตั้งนานนึกว่าใครไอ้มอสนี่เองทุกคน น้องมอสนั้นทุกคนนะขออภัยด้วยนะทุกคน
แล้วพี่มานานยังอ่ะ
มาสักพักหนึ่งแล้ว โหบรรยากาศดีมากเลยวันนี้
อืม
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อมอส
ไป
ไอ้มอส เมื่อกี้พี่ยังได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินไปข้างหน้านะ
ไหน
เนี่ย
นี่มา
ถือให้พี่นะ เองเนี่ยต้องระวังมากๆเลยเข้าป่าอาวุธก็ไม่มี
นี่เอามีดมา ไม่อยากกลัว
อย่าประมาทนะมอส
ฮะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะในป่านะ
พี่เจออะไร
ไม่รู้เดี๋ยวพี่เราไปดูว่า
นะแต่ว่าที่เนี่ย สวยมากเลยนะครับ นะไผ่ใหญ่เยอะมาก เฮ้ยพี่ชาย
นะ
ต้นอะไรนะ
อะไรต้นผึ้ง
ใช่เหรอ
ใช่ เพราะว่าตอนสมัยพี่ทำยูทูบเบอร์แรกๆพี่เคยมาผ่านต้นนี้ต้นหนึ่ง
ต้นเนี้ย
แล้วก็พี่เจอลุงปริศนาคนหนึ่งเขาแบบ ไม่ปกติสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาหากินปลาอยู่แถวเนี้ย ตอนนั้นมันอยู่ในช่วงที่ผีโพงลำบาก
อืม อืมระบาด
ก็คือลำบากมากเลย
ระบาด
น่ะมันเป็นต้นที่เขาเอาไว้กินผึ้งอ่ะทุกคน เป็นบานมอสมันสูงมากเลยนะ
ใช่
ใช่ มันเป็นต้นที่ผึ้งเนี่ยเคยมาอาศัยอยู่เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว คือ มีพวกพรานเข้ามาตีแล้วก็ตกลงมาขาหักคนหนึ่ง แล้วก็มันแบบว่ามันไม่ได้ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะทุกคนนะการตีผึ้งเนี่ยมันจะต้องไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะทุกคนนะ
อืม ใช่นะ
เพราะว่าเป็นผึ้งหลวงด้วยนะทุกคนนะ เป็นของแบบ
เสียงอะไร อะ ใครไม่รู้เหมือนกัน นี่ สู้พี่ไก่ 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 ไม่มีเสียงมันเป็นเสียงใคร ไม่รู้เมื่อกี้เป็นเสียงใครนะพี่ ตอนนี้มาแค่สองคนนะครับ
มันเหมือนมันมีคนเฝ้าสัตว์นะทุกคนนะ
เสียงคนอยู่ข้างบนนู่นเลยนะครับพี่ โอเคพี่ชาย เราอย่าสนใจด้วย แล้วเราก็มาทางของเรา ตั้งไว้นะ อ๋อ
เฮ้ย
เออ
ฝั่งนู้นก็ได้มอส เหมือนพี่เนี่ยจะเคยมาตั้งแคมป์อยู่แถวนี้นะ ฝนตกเนี่ย การเดินป่าต้องระวังมากๆเลยทุกคน แต่เมื่อกี้เราได้ยินเสียงมาจากข้างบนนะทุกคน มันเหมือนคนเฝ้าสัตว์นะ
ใช่มันจะมาล่าสัตว์ป่ะ
มอสได้ยินปะ
ใช่ได้ยินมันอยู่ข้างบนนี่
มันแบบว่าระหว่างที่เราพูดอะมันเอาอะไรตีมั้ย
ตีอะไรตีไม้ไผ่แบบนี้
ไป เราอย่าไปสนใจดีกว่า นั่นทุกคนนะ มอสระวังนะ พี่จะกลับมาดูสถานที่เก่าๆที่พี่เคยมา นี่เลย นะทุกคนตรงนี้เลย
อันนี้คือของใคร
ของพี่เอง พี่มาสร้างไว้กับเพื่อนอยู่
กับใคร
กับ เพื่อนเล็กเพื่อนใหญ่ พี่แฝดพาไปเรื่อย ทุกคนน้ำสวยมากเลยนะ ทุกคนจะจำได้อยู่ว่าสมัยก่อนนะผมเนี่ยเคยมาสร้างแคมป์ตรงนี้นะทุกคน แต่ว่า ผมเนี่ยไม่ได้กลับมาดูนานแล้วนะครับ นี่เคยสร้างอยู่กับเพื่อนอยู่ ก็กลายเป็นสถานที่ร้างแล้วนะครับทุกคน นะ นี่ร้างไปหมดเลย ตอนนั้นน่ะบรรยากาศดีมากดีกว่านี้อีกแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยฝนตกหนักนะทุกคน ทำให้พวกสถานการณ์หรือว่าหินนะ เคลื่อนที่นะทุกคนนะ
แล้วเราจะไปทางไหน
พี่เหรอ พี่ก็น่าจะลองตั้งอยู่แค่อยู่แถวนั้นก็ได้นะ ไปทุกคน
ไปครับผม กินแล้ว มีที่กินแล้ว
แต่มึงจ่ายมันเลยยัง20 บาท
ไหนมีใครก็ นะมีใครก็ ส่งกล่องเนี่ย20 บาทที่ไหน บอกถ้าพี่กรอกได้ผมให้10 บาท
อะไรนะ
ถ้าพี่กรอกได้ผมให้10 บาทแต่อันนี้ผมเป็นคนกรอก
ทุกคนระหว่างที่เราเผาปลาก็หิวมากๆนะ
ใช่มาม่าหิวมาม่านะ
ก็ยุ่น ถึงกุด
ดูเนื้อ น่ากินมาก
น่ากินมากทุกคน เนื้อเก่านี่ดีมากนะทุกคน วันนี้ฝนตก
นี่เราแบบว่านั่งรอปลาสุกใช่ไหมเราก็เลยนั่งกินมาม่าชิวๆนะ
คือ ปลาแม่งอร่อยมากทุกคน
โอ้น่ากินนะพี่ โอ้แต่เหมือนมันสุกไวมาก
เฮ้ยไอ้ติว
กินด้วย
กินด้วยใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็นมึงมาจากไหน
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงเฮ้ยไอ้หมอมึงจำมันกันมึงจำมันกัน
ใครเนี่ย
ผมจะกิน
เฮ้ย
ไอ้ติวแป๊บนึงยังไม่สุก
ออกดิ ยังไม่สุกเฮ้ย
ผมจะกิน
ยังไม่สุกไอ้ติวมันอะไรวะ
ไม่สุก
มันมาจากไหนวะ
ไม่รู้
ติวไม่ไร
ผมหิวผมหิว
ไอ้หมอมึงจับมันก็เอากล้องพี่มาดิ
เอ้ยมีดลองมีดลองมีด
หิวพี่
ปลามันยังไม่สุก ไอ้ติวเป็นไรวะทุกคน ติว มึงเป็นอะไรมามึงหนีอะไรมา
หิว
คุยกันก่อนกูรู้หิวอ่ะมึงน่าคุยกันก่อนรู้
ลองมีดลองมีด
ปลายังไม่สุก
เอ้ยพี่ติวเหรอ
เฮ้ยทุกคน ดูมันหิวแบบมันไม่มีแรงเลยนะนั่งกันนั่งกันมึงหนีอะไรมา ฮะ มึงหนีอะไรมา
ผมหิวพี่
เอามาม่าให้มันกิน กินมาม่า
โหดูมันหิวอดอยากมาก
ไม่
ใช่พี่ติวเหรอ
มันหนีอะไรไม่รู้อ่ะ
แต่มันอดอยากมากเลยอะ
ปลายังไม่สุกนี่เพิ่งย่างเองดิว
ผมจะกิน
มึงมาจากไหน เฮ้ยใจเย็น เอาค่อยๆกิน
โหดู
เฮ้ยตัวสั่นเลยอ่ะ มาใครน่ะ มาใครไอ้มอมมึงถือมีดดิมันดูอาการมันแปลกๆว่ะ
มาคนเดิน
เฮ้ยทำไมตัวสั้นๆอะ
ตัวสั่นเลยเนาะ
ใช่
เหมือนแบบมันหนีอะไรมาไม่รู้
เออแล้วมาได้ไงอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูย่างให้กินมึงรอแป๊บนึง
ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าใกล้ๆด้วยนะพี่
ปลามันยังไม่สุกไง ไม่ไอ้มอมเมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นผมมองปลาอยู่แล้ว
อยู่ก็กระโดดมาเลยทุกคน ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ใจเย็นมอส
ฮะ
ใจเย็นติว โอ้โหทุกคนยังไม่สุกเลยอ่ะ
กระโดดมาเลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมไม่เจอจริงๆนะ ผมว่ามองปลาอยู่ด้วย
อยู่กระโดดมาอย่างนี้แหละอันตรายนะเนี่ย
ให้จอมาม่านำบอกมา เอาบิ๊กอินเนล
เป็นลอนดอ เอาน้ำให้มันกินดิ
ไหนน้ำ
ตัดตกกระบอกไม้ไผ่อ่ะ
นี่
เออน้ำให้มันกินหน่อย
อะไรพี่
เฮ้ยไอ้มิว
ยังเอ้ย
เดี๋ยว
ยังไม่สู้
นี่ ยังไม่สุก
เอาน้ำกินน้ำก่อน
ยังไม่สุก
กินน้ำก่อน
กินน้ำมากินน้ำมา
กินน้ำก่อน
มึงอย่าเล่นตลกดิยังไม่สุก กินดีๆ
หมดแล้ว
มึงหนีอะไรมาเนี่ย
ผมเจอตัวอะไรไม่รู้อย่างนี้นะ
กินมันตกแน่น่ะ
น่าจะใช่
กูต้องบริการคาถานะมามึงเนี่ย
ไหนให้จอน้ำจิ้มเหรอ น้ำจิ้มหรืออีกไหมที่หนึ่ง อ๋อหรืออีกไหม
มึงใจเย็น น่ามันหนีอะไรมาสักอย่างอ่ะ
ใช่แบบว่ายังไงอะ
แบบหนีพวกมนต์ดำมา อยู่ๆมันก็จะกินของสดมึงเห็นปะ
อืม
เดี๋ยววันนี้กูจะเผาปลาให้มันกิน ใจเย็นกินน้ำกัน เฮ้ยทุกคนแบบมันตกใจมากแล้วหมอเอากล้องขยับนะ เอากล้องขยับให้นั่นมันโดนไฟมันร้อน
อืม
ใจเย็นมึงไปล้างหน้าล้างตาก่อน ไป ล้างหน้า ล้างตาก่อน
ไม่รู้ว่าพี่ติวเนี่ยเป็นอะไรนะครับ นะอยู่ดีก็กระโดดมาจากไหนไม่รู้นะพี่
มา ไปนั่งก่อน นั่งขัดสมาธิ นั่งตั้งสติก่อน มึงมาจากไหน นั่งก่อนนั่งก่อน
มันไล่ตามผมมาพี่
ไอพี่แก้มนต์ดำนั้นใช่ไหม
ใช่
ยังบอกนะว่ามึงหลงไล่มันนะ มันมีกี่คน
มันมีสองคน
มันมีสองคนใช่ไหม ไอพี่แก้มนต์ดำแน่ละมอส ที่มันอะแปลงกายเป็นสาวแล้วมันชอบแบบ
นะ
มันให้ บริวารมันอะหลอกล่อผู้ชายนะทุกคนนะ
ใช่
คือมึงวิ่งมาแบบ
นี่นะ
มันกระโดดลงมาจากฝั่งแม่กูตกใจมากเลย แล้วรู้ได้ไงพวกพี่อยู่เนี่ย
ไม่รู้ผมก็เดินขึ้นมาแล้วก็ ผมเห็น ใครไม่รู้อะ
เห็นไฟเหรอ
เห็นไฟใช่ไหมดีนะเราจุดไฟนะ
ใช่
โอ้ติวดีวันนี้มึงรอดไปนะ บอกแล้วอย่าเข้าป่าคนเดียวพวกมึง บอกหลายรอบแล้ว
ฟ้าก็ไม่ใส่ด้วยน่ะ
มันใช่รองเท้ามันหลุดไปไหนไม่รู้ กูก็เลยต้องรีบเผาปลาเนี่ยทุกคน
ปลาเนี่ยใกล้สุกแล้ว
โหเมื่อกี้มันจะรีบกินเลย ดีขึ้นบ้าง ดีขึ้นยัง ฮะ ให้มันนั่งนิ่งๆอ่ะ ดูอาการมัน แต่ว่าพี่เป่าเอาคมใส่เข้าไปแล้วแหละ
อืม
อาการเริ่มดีขึ้นละ มาคนเดียวเหรอ น้องเบสเหรอ ใจเย็น ว่าเราเมื่อเช้ามึงหายไปแต่เมื่อเช้าอ่ะ ไอ้หมอเมื่อกี้พี่ก็เห็นมันอยู่ มันเข้าป่าคนเดียว เดือมละลายรอบแล้ว ก็ FC ก็หาว่าพวกเขาเนี่ยติด สาวป่ากันนะทุกคนนะ หอมมากเลยอะ หอม ไฟก็เหมือนจะดับแล้ว เดี๋ยว เนี่ย มันจะสุกแล้วใช่ปะ เนี่ย หอมมันนะมึงดมดู
หอม
หอมไหม แต่ว่าอาการมันเหมือนจะแย่ขึ้นนะดิวเนี่ย
หอม
ไม่รู้ว่ามันวิ่งมาอย่างนี้ไม่เราไว้ใจมันได้หรือเปล่า
ใช่
ต้องถามมันดิต้องถามมันก่อนว่ามันมาจากไหน
เออ
เมื่อเช้าเนี่ยมันยังอยู่กับพวกไอ้เบ้อยู่เลย
ใช่พี่
แต่ว่าเรามาเนี่ยไอ้เบ้เนี่ย มันก็ยังอยู่กับไอ้เบ้อยู่นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วมันลงมาอย่างนี้คนเดียวได้ไงวะ งงนะ
ผมมาผมก็ไม่เจอแล้ว
เออ
ตอนที่ผมมาผมยังเจออยู่กับพี่เบย์อยู่เลย
ในป่านี่เราก็ไว้ใจพวกมันไม่ได้ ไว้ใจใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าไหนๆก็ ไหนๆมันหิวเราก็ทำให้มันกินอะไรก่อนแล้วก็กลับด้วยกัน
อืม
นั่นน่ะกูดักตะขาไว้อยู่อ่ะ เห็นปะ ถ้าได้ปลาเดี๋ยวกูเอามาย่างเพิ่ม เพราะว่ามันกินเยอะไอ้ติวอ่ะ
ใช่ ดูตัวเลยใหญ่เบ้อเร่อเลย
ให้มันกินน้ำมันแปลกใจที่ว่าให้มันกินน้ำแล้วมันไม่กินนั่นแหละ
ให้จอรี่
เออทำไมมันวิ่งมาเหนื่อยมึงไม่กินน้ำอ่ะ แล้วรองเท้ามึงไปไหน
อืม
ไม่ปกติเข้าป่ามันจะใส่รองเท้านะไอ้ติว
ใช่
มันวิ่งมาแบบไม่มีใส่รองเท้ามึงลืมเหรอ
โอ้โห
ตามันแปลกๆนะ กูก็แปลกมันแกปลาแม่งสุกยากชิบหาย
ไฟจะดับไปแล้ว
หน้ามอส ติวน่ะมันยังไม่ค่อยสุกนะเดี๋ยวรออีกแป๊บนึง
กูไม่กินปลา
ฮะ
กูจะกินมึง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้มึงทำอะไร เฮ้ย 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 เขาบอกกูไปแล้ว ไปเลย
เป็นไรไหม เป็นไรไหม เป็นไรพี่ชัย
ดีมันไม่เป่าคาถามันลงหัวกูด้วย มันวิ่งไปนู่นละ วิ่งโคตรไวเลย
เมื่อกี้ก็คือไม่ใช่พี่ติวใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่คือมันมาแบบว่ากระทันหันน่ะ เรากำลังย่างปลาอยู่แล้วมันก็วิ่งมา กระโดดใส่แล้วมันบอกว่ามันหิวมาก แต่ก็แปลกใจตั้งแต่แรกละ เวลาผมจับมันอย่างเงี้ย รู้สึกตัวมันเย็นมาก แล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็นป่าอาถรรพ์ด้วยไง ขนาดจุดไฟย่างปลาไฟยังไม่ค่อยติดเลย
ไปเดี๋ยวเรามานั่งตรงใกล้ๆไฟดีกว่าเพราะว่า เหมือนจะมีพวกนี้มันจะกลัวไฟหรือเปล่า
มันกลัวมึงรีบก่อไฟเลยมอส
ใช่ใช่พี่มา เดี๋ยว ผมจะขออนุญาตก่อไฟก่อนนะพี่ นะเพราะไอ้สมิงพวกนี้มันกลัวไฟนะครับ นะเดี๋ยวไฟมันจะดับเดี๋ยวอาจจะเป็นอันตราย แต่เรานะ อ๋อหนาว
หัวไฟดับเลยอ่ะ เอาปลาออกก่อน เมื่อกี้ว่ามันไม่กินปลา มันบอกมันไม่กินปลา
บอกมันกินปลามันกินมึงอะไรแบบนี้
พอมันกินมือปุ๊บพี่ห่าไปปุ๊บโอ้โห
มันจะกินพี่อ่ะ
มันดึงพี่แหละ คือมันไวมากทุกคน แต่มองมึงรีบก่อไฟแล้วก็เราก็จะออกจากป่าแห่งนี้กันแล้วนะ ไอ้มอสเดี๋ยวมึงออกจากป่าแห่งนี้ก่อน อยู่อย่างงี้ดูว่ามันไม่ปลอดภัยว่ะเดี๋ยวมันก็ส่งนู่นส่งนี่มา
เออ
ส่งบริวารมาเพิ่ม
ใช่
มันอาจจะแต่งกายไปพ่อแม่พวกเรามันมาเรียกพวกเราก็ได้
ใช่
แล้วก็เราไม่ได้อยู่บนห้างไงประเด็นคือ โอเคมอสเรียบตัวเก็บของกันลูก
ไป
เอาเมียคมเก็บไว้ แล้ว เอาเก็บปลานี่ทิ้งไปเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเตรียมตัวเก็บของกันนะทุกคนนะ
ครับผม
ไป เดี๋ยวค่อยไว้ไปอธิบายให้ทุกคนฟังฝั่งนู้นกัน
เก็บของดีกว่านะ
เออ เออ